ฮ่า Happy New Year น้องดาว Happy New Year นะครับ Happy New Year ไม่เห็นอ่ะดำ ดำอ่ะ มันดำไม่เห็นหรอก
สอง
ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโออยู่
ให้กูได้ให้กูได้
ไม่เห็นอ่ะดำดำ เจ๊ขอโทรศัพท์หน่อย
โยโหซับอยู่ตรงนี้
เออวะ บอบอยู่ซะ
โยซาได
แท้บอยู่ซะ
กูเคยไปนำโอ้โหห้าโมงแล้วก็นั่นนะ
แต่ก่อนแน่ว่าใส่อยู่นี่ก่อน
วันเอิญ เจ๊ เคยได้ไปไหน
แต่ก่อนใส่อยู่นี่
กดห้าบังฮะละ
ฮะ
กดห้าบังฮะละ
มีอะไรทำเลยคุณ ดอกนั่นนะว่าบอมว่าแล
อืม สวย้
วสวยกันเลยคุณไทยบอมซะ
หายสิ
เบื้องรถไฟดวงเต็มๆนะ บ่อที่ยังงาม
ผม โอ้ผมก็บ่มี
เนี่ยมาเตรียมการมาทันนะ <laughs> รับเลย ไปไปไป
งาน
โอ้ยทางพุ่งกำลัง
ผมสูงไปหอกเด้อ
ตาทางพุ่งกำลังอีเต้น เห็นบ่
ไปนะบอม
ฮ่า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 
เพื่อหมังอย่างไรก็ลุกไปหน่อยก็
น้องดำ ฮัลโหลหน่อย
เกมมาเกมอยู่หัวเขา เป็นถูกได้บุเกมมาไหมเนี้ยเนี้ย
เจ๊ เจ๊จ้าเอ๋ สวยแล้วโอเค โอ้ กินอะไรอ่ะ <laughs> กินอะไรอ่ะ
ถูกได้ก็กินเหล้าคนเดียวนึงนะ
เต้น ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย โอเคโอเคไอ้นางดำ อะไร
ยาย
ไม่ไม่
สวยมากเลยค่ะ น้องไอ้
สวยเลย
พอเบิงเบิงว่าน้องไอ้พอมาขโมยวะ
บรรยากาศของโคมลอยนะครับตอนนี้
นะมาโคมลอยโอ้เขาเปิดโคมกันแล้ว
โอ้
ปล่อยโคมลอย
แต่เราสิไม่มีสักโคมเลย
โคมลอย <laughs> ผิดผิด
ไว้ได้อีกแล้วนะ
ต่อครับต่อ
โอ้อันนี้
สวยงามมาก บรรยากาศของโคมลอยนะครับตอนนี้กำลังปล่อยขึ้นนะครับ
ตาโทรศัพท์ซาเดอยู่ไหน
ใช่อยู่นี่อยู่นี่
ค่ะ
เฮ้ยไปใส่ใช่
ฮะ
ใช่เด้
ก็ถ่ายอยู่ครับ
ไหน
เป็นสารเป็นสาร
น้องดำ น้องดำ น้องดำยิ้มหน่อย ไม่น่ารักเลยดำ
โยกไป
ตอนนี้ปล่อยโคมลอยนะครับ ปีใหม่แล้วครับ
มาหยุดยัง
สนุกสนานกันทั่วหน้า
ไม่ทราบที่หมอก็ ช่อง
ขอให้มีความสุขนะครับ อากาศหนาวมาก
เราสัมภาษณ์ควรอ่อนแต่ว่า
เสียงมาได้ซื้อซ่าซื้อซ่าอย่างเดียว
ครับผม สองห้าสามเจ็ด สองห้าสามเจ็ด
โอ้ยมันอย่างเดียวมาใช่ไหม
เฮ้เฮ้ เอ้ย
ร้องเพลงไม่ได้กันนะ
กูรู้กูรู้ยังไง
อันเปิดเสียงเสียงก็ร้องได้เด้บ่เปิดนี่ร้องบ่ได้
ไม่ใช่ดาวนะครับช่วงนี้ไม่เห็นจะมีดาวเลยนะครับมีแต่โคมลอยทั้งนั้นนี่
เขาโคม
<laughs> เขาโคม
เอาโคมลอยเหรอ อืมอืมอืม อืมอืม อืม อืมอืมหนาวหนาวหนาว
เสร็จแน่ลง เฟซบุ๊ก ดังอีกแล้วครับรถใครครับ
เอาเม่นสาขาเดียวกันเปียกตรงนี้ครับ เปียกเดียวนี้นะ
ใช่ เออ ก็หลอกมันเป็นคนที่สวย
ช่วงนี้ไม่มีดาวแต่มีโคมไฟนะครับ
หอบถืออยู่นะ
เจ๋แล้วถึงจุดตัวเล็กเฉย
เออใช่ ไม่นนนะตัวเตี้ยเตี้ย
เล่นอะไรครับน้องดามเล่นอะไร เล่นอะไรครับ ฮะ
เนี่ย
เล่นเล่นอะไรเล่นเนี่ย
แล้ว
เล่นเกม
เดี๋ยวจะมาแล้ว
เกมอีหยัง
ได้กว่า
ยังมอง
เกมอีหยัง
เยี่ยมมากนะ
มันลอย
กดตัวนี้
วันแรกแต่
บ่เฮ้ยบอกบ่เห็นเหรอใช่ มาสูงเข้าอ่ะ โอ้ยกูยัง บ่ได้ซื้อโคมเลยเขา
คอยอันนี้นี้
โทรศัพท์
ไม่ใช่
อืม
บรรยากาศครับ
โอ้ยมีไปแล้ว
อิ่มยังอิ่มยังอิ่มยังครับ
มาต้นเดียวเลย
<laughs> ยิ้มหน่อย
หิวหิว
สองสองนิ้วหน่อยสองนิ้วหน่อยนั่นแหละโอเคสวยละ
กูแล้วมันยังเป็นแค่เป็นยังไงครับ
เอาไปด้านนะบ่ไปด้านเอ้ยอ่อนว่า
มันย้านเลย
อยากอะไรก็ต้องเจ็บ
เจ็บโดนนั่น
มันเขาจะกำหน้าเลยเจ๊
ฮะ
เขาจะกำหน้าเลย
อืมเขายังทนได้บ่มีกินแฮะ
เออแม่มาอู้เจ็บก็จับแบบนี้
เหรอ
เจ๊เอาเบิ้งไหมเอามีดจิ้มหน้าเลย
เอ้ย
มันไม่ลงทุนปานนั้น สวยงามไว้ พอละซะ ด้วยหรือมึง
ยัง
อัน อันมาไล่เขาก็บอกคนหลง
เห็นบ่ แป๊บเดียว
น่าเบื่อ
เออ